อนเทนต์ในวันนี้นะครับจะเป็นการแนะนำ 5 กล้องวิดีโอสำหรับสาย Content Creator นะครับที่สามารถใช้งานได้ดีตั้งแต่ปี 2024 อาจจะไปถึงปี 2025 เลยนะครับในงบที่ไม่แพงแล้วก็สามารถทำงานได้จริงครับในช่วงนี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะเห็นการจัดโปรโมชั่นของงานกล้องเนี่ยมีหลายเจ้าที่จัดชนกันนะครับในช่วงนี้รวมไปถึงโปรโมชั่นของบน Marketplace นะครับซึ่งกล้องที่อยู่ในสาย Content Creator เนี่ยเรียกได้ว่ามีการจัดราคาที่แบบ New Low คือแบบเห็นทุกครั้งราคาถูกลงมาเรื่อยๆนะครับและมีกล้องเด่นๆที่สามารถใช้งานได้จริงๆผมก็เลยหยิบยกมา 5 ตัวนะครับที่สามารถทำงานได้แล้วผมก็คุ้นเคยกับมันซึ่งเนื้อหาในตอนนี้จะเป็นความคิดเห็นของผมแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ลองใช้กับกล้องพวกนี้เลยหยิบยกมาให้หลายคนเนี่ยลองพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเลือกดูครับซึ่งใน list นี้นะครับถ้าหากคุณชอบหรือไม่ชอบยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะแต่เราไปดูกันก่อนนะครับว่า 5 ตัวนี้ที่ผมหยิบมามีตัวไหนบ้างครับอันดับที่ 1 ผมขอหยิบยกให้กับกล้องที่ผมใช้บ่อยที่สุดในช่วงนี้เลยคือ DJI Pocket 3 ครับซึ่งเป็นกล้องที่สามารถถ่ายคอนเทนต์ได้ทุกที่มีขนาดเล็กแล้วก็ได้ไฟล์วิดีโอระดับ 4K เลยครับกล้องตัวนี้ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยเรียกได้ว่าสินค้าขาดเลยนะครับจนมาถึงตอนนี้ที่เป็นช่วงงานเนี่ยก็มีการเติมเรื่อยๆนะครับคือเรียกได้ว่าหมดแล้วก็เติมเรื่อยๆเป็นกล้องที่ใช้งานง่ายที่สุดดูเป็นมิตรกับคนทั่วไปมากที่สุดครับจุดเด่นที่ผมชอบเลยคือมันเล็กแล้วก็มี gimbal ในตัวมีเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วซึ่งเพียงพอสำหรับการทำงานคอนเทนต์ในสายครีเอเตอร์แล้วก็คนทำ YouTube หรือว่าทำคอนเทนต์แบบแนวตั้งอะไรเงี้ยมันทำได้หมดเลยนะครับจุดที่มันเด่นอีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงเมื่อกี้คือ gimbal นะครับไอการที่มันมี gimbal เนี่ยมันทำให้คนที่เป็นมือใหม่ไม่ได้ใช้กล้องเป็นเนี่ยสามารถที่จะถือถ่ายวิดีโอกล้องตัวนี้ได้แล้วมันก็นิ่งด้วยครับแล้วเรื่องการถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 4K 60 เฟรมบนโปรไฟล์สีแบบ 10 บิตนะครับซึ่งมีสีถึง 1,000 ล้านสีเลยคุณภาพเนี่ยเรียกได้ว่าแบบใกล้ๆกับกล้อง mirrorless ระดับมืออาชีพครับมันเลยเป็นกล้องที่หลายคนเนี่ยต้องการโดยเฉพาะสาย Content Creator ระบบ auto focus ทุกอย่างมันดีหมดเลยนะการพกพาก็ง่ายแล้วก็ด้วยที่มันเล็กมันทำให้ถูกใช้งานในสถานที่ต่างๆได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นกล้องใหญ่เนี่ยอาจจะต้องมีการขอมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันก็วุ่นวายหน่อยแต่ถ้าเป็นกล้อง Pocket 3 เนี่ยเรียกได้ว่าพร้อมที่จะถ่ายทันทีนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อกับไมโครโฟนทุกอย่างเนี่ยมันรองรับมาหมดแล้วนะครับมันเลยเป็นกล้องอันดับหนึ่งที่ผมยกให้เลยนะมันเป็นกล้องที่ใช้ดีมากๆและน่าจะเป็นขวัญใจสำหรับครีเอเตอร์ไปอีก 1-2 ปีหลังจากนี้ครับแล้วก็ความสุดของเขาอีกอย่างหนึ่งคือราคาเนี่ยเรียกได้ว่าตัวชุดเริ่มต้น 20,000 บาทมีทอนแน่นอนนะครับเพราะว่าราคาเขาจะอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับถ้าเกิดไปตามงานหรือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นเนี่ยอาจจะมีลดลงมากว่านี้อีกสักหน่อยนะครับอันนี้ต้องสำรวจตามงานกล้องหรือว่าตามช่วงโปรโมชั่นต่างๆอาจจะมีโค้ดลดให้ครับจุดด้อยของ DJI Pocket 3 นะครับมีอยู่เล็กน้อยนะครับที่ผมเห็นก็คือเรื่องความทนทานคือมันเป็นกล้องที่มี gimbal ในตัวเพราะงั้นการตกหล่นการกระแทกหรือว่าการใช้งานหนักหน่วงเนี่ยมันอาจจะไม่สุดเท่ากล้อง action นะครับเพราะงั้นอาจจะใช้ความระมัดระวังในการทำงานนิดนึงครับเรามาดูกล้องอันดับที่ 2 กันบ้างนะครับผมให้ 2 แบรนด์มาคู่กันเลยนะครับมี DJI Action 4 และ GoPro Hero 12 Black ครับ ซึ่งเป็นกล้อง Action เจ้าตลาดแข่งขันกันมานานและ 2 ตัวนี้ก็ทำได้เก่งเหมือนกันทั้งคู่ครับ กล้อง Action เนี่ยจัดได้ว่าเป็นกล้องที่มีความโดดเด่นในเรื่องการพกพาแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยมีขนาดที่มันเล็กพกพาสะดวก แล้วก็ระบบกันสั่นเนี่ยดีมากๆ จุดเด่นของกล้อง Action ที่มันเหนือกว่า DJI Pocket 3 นะครับ ก็คือเรื่องของความทนทาน เพราะว่ามันสามารถที่จะลุยฝนลุยน้ำได้ ทนต่อการตกกระแทกนะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อพวกไมโครโฟนทั้งหมดเลยนะครับ การใช้งานระหว่าง Pocket 3 กับกล้อง Action พวกนี้มันจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการการพกพาที่ง่าย การโฟกัสที่เร็วหน่อยอะไรเงี้ย กล้อง Pocket 3 มันจะทำได้ แต่กล้อง Action เนี่ยเรื่องของโฟกัสอะไรเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันจะเป็นเหมือนโฟกัสคงที่นะ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่เป็นสายลุยซะมากกว่านะครับ มุมกล้องเขาจะกว้างๆหน่อย อาจจะมีการสั่ง crop เพื่อจัดมุมภาพได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น DJI Action 4 หรือว่า GoPro Hero 12 Black เนี่ยสองตัวนี้ผมให้ลำดับความสำคัญหรือว่าความเก่งของเขาเนี่ยทั้งคู่นะครับ แต่ footage ที่ผมขึ้นเดี๋ยวจะเป็นของ Action 4 นะ เพราะว่าผมใช้ Action 4 เป็นหลักนะครับ ถ้าเราไปดูในมุมสเปคของเซนเซอร์เนี่ยจะต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ DJI Action 4 เนี่ยจะใช้เซนเซอร์ 1 ต่อ 1.3 นิ้ว เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยจะถ่ายได้ที่ 4K 60 เฟรม ส่วน GoPro นะครับจะใช้เซนเซอร์ 1 ต่อ 1.9 นิ้ว แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียด 5.3K บน frame rate 30 เฟรมครับ ทางด้านของระบบกันสั่น แล้วก็อุปกรณ์เชื่อมต่อของทั้งสองตัวนี้เนี่ย ผมให้พอๆกันเลยนะ คุณจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ เอาแบรนด์ที่คุณชอบหรือแบรนด์ที่คุณไว้ใจก็ได้ เรื่องโปรไฟล์สีเนี่ยเขาทำได้เก่งใกล้ๆกันเลยนะครับ อันนี้ผมเลือกให้ไม่ได้จริงๆ อยู่ที่ความชอบนะครับ แต่ GoPro เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรเงี้ยเขาทำมานานกว่า มันก็เลยแบบมีของให้เลือกเยอะกว่านะครับ ส่วนทาง DJI ถ้าใครคุ้นเคยอุปกรณ์ของ DJI อยู่แล้วก็อาจจะเลือก DJI Action 4 อันนี้ก็ไปลองพิจารณากันดูนะ 2 ตัวนี้ผมให้คะแนนเท่าๆกันครับ ในส่วนของราคานะครับ DJI Action 4 เนี่ยถ้าเป็นราคาตาม Marketplace นะครับหรือว่าตามที่เขาจัดโปรโมชั่นเนี่ยผมเห็นราคาปกติอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับไม่รู้เขาตั้งไว้สูงหรือเปล่านะแต่ราคาลดลงมาเนี่ยจะอยู่ที่ 11,700 บาทนะครับอันนี้ผมเห็นที่หน้าเว็บ Official นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปตามงานกล้องงานอะไรเนี่ยคุณสามารถถามราคาโปรโมชั่นได้นะผมคิดว่าราคาไม่ได้ต่างกันมากครับส่วน GoPro Hero 12 Black เนี่ยที่ผมเห็นในงาน Big นะครับก็จะอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับจะเป็น bundle สงกรานต์เซ็ตนะครับอันนี้ก็ต้องลองไปดูนะครับว่าหน้างานเนี่ยเขามีโปรตัวเลือกไหนให้กับเราบ้างครับอันนี้เราก็แล้วแต่นะส่วนเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ราคาผมคิดว่าราคาพวกนี้ถือว่าถูกแล้วนะครับจากการเปิดตัวนะลองไปทดสอบที่หน้างานก็ได้ครับในส่วนของข้อด้อยของตัวกล้อง Action เนี่ยถ้าเทียบกับ Pocket 3 นะครับที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของการโฟกัสนั่นแหละที่มันแตกต่างกันนะครับตัว Pocket 3 มันก็จะมีระบบ Auto Focus ของเขาที่แบบ tracking ได้นะครับแล้วก็โฟกัสใกล้ๆได้แต่กล้อง Action เนี่ยมันจะเป็นการถ่ายมุมกว้างนะครับซึ่งจะมีการปรับตัวเล็กน้อย สำหรับผู้ใช้บางกลุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายแอคชั่นสายลุยสายเที่ยว ผมแนะนำว่ากล้องแอคชั่นดีกว่าครับ มาถึงกล้องลำดับที่ 3 บ้างนะครับ อันนี้จะเป็นกล้อง mirrorless แล้วนะครับ ผมแนะนำ Sony ZV-E10 นะครับ จะเป็นกล้อง mirrorless sensor APS-C ซึ่งเหมาะกับการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอด้วยนะครับ แต่สเปคในตอนนี้ผมจะพูดถึงการถ่ายวิดีโอ กล้องตัวนี้ที่เป็น Sony ZV-E10 เนี่ยข้อดีคือเรื่องของราคาที่เขาทำมานะครับ ราคาดีมากสำหรับคนเริ่มต้น และกล้อง mirrorless ของ Sony เนี่ยจะมีจุดเด่นหลักๆ คือเรื่อง Auto Focus ที่รวดเร็วแม่นยำมาก ไฟล์วิดีโอทำได้ดีนะครับ ได้ 4K 30 เฟรมเลย แล้วก็สามารถที่จะ tracking ใบหน้าดวงตาแม่นยำ อันนี้คือจุดเด่นที่ Sony ทำมาได้นานแล้วก็ทำมาได้ดีมากๆแล้วครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมยกให้ Sony เลยนะครับ ซึ่งมือใหม่อาจจะนึกไม่ถึงก็คือเรื่องของระบบเลนส์ที่มีให้เลือกเยอะนะครับ Sony เนี่ยอนุญาตให้ Third Party ทำเลนส์ออกมาเยอะมากนะครับ คุณจะสามารถเจอเลนส์หลายค่าย ตั้งแต่เลนส์ของ Sony เอง Sony ก็จะมีเลนส์แบบระดับทั่วไป แล้วก็ระดับ G Master ของเขาใช่ไหมแล้วก็มีเลนส์ Third Party ที่เป็นค่ายอื่น ยกตัวอย่างเช่น Sigma Sigma ก็มีเลนส์ให้เลือกเยอะนะครับ ตั้งแต่เลนส์เกรดทั่วไปเกรด art อะไรเงี้ยเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นเลนส์นอกค่ายอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นของ Sirui ก็มีเหมือนกัน เรียกได้ว่า Sony เนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้กล้องของเขาแล้วก็เลือกเลนส์ได้หลายระดับราคาด้วยนะครับ อันนี้เหมาะกับมือใหม่เริ่มต้นมาก คุณไม่มีงบเยอะ กล้องก็เริ่มต้นได้ถูกนะครับ เลนส์ก็มีให้เลือกถูกๆเยอะเลย แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยครับ ถ้าคุณเป็นมือใหม่เริ่มต้นนะครับ และไม่ได้อยากซื้อกล้องเล็ก อยากซื้อเป็นกล้อง mirrorless นะครับ กะไว้ว่าจะใช้สักปี 2 ปี หรืออาจจะถึง 3 ปีก็ยังเพียงพอเนี่ย ผมว่า Sony ZV-E10 เนี่ยก็เป็นกล้องตัวหนึ่งที่จะใช้ได้ยาวๆเลยนะสำหรับคนที่แบบถ่ายคอนเทนต์รีวิว ถ่ายคอนเทนต์สอนหรือทำอะไรเนี่ยมันใช้ได้หมดเลยเพราะมันเป็นกล้อง mirrorless ครับ สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ครับ โดยราคาของกล้อง Sony ZV-E10 ที่มาพร้อมกับเลนส์ kit 16-50 นะครับ ในงาน Big เนี่ยจากราคาปกติ 25,990 บาท จะลดเหลือ 21,150 บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมของแถมแล้วก็พวกโปรบัตรอีกนะ มันลงได้เยอะกว่านี้นะครับ ต้องไปลองดูที่หน้างานครับ แต่ผมคิดว่าราคานี้เหมาะกับครีเอเตอร์เริ่มต้นสุดๆ และโดยที่สเปคเนี่ยมันยังโอเคมากๆ แล้วก็มีเลนส์ให้เลือกเยอะด้วยครับ ถ้านับจุดด้อยของ Sony ZV-E10 เนี่ยจะมีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการสั่นนะครับ ถ้าการสั่นคุณจะถือด้วยมือเปล่า handheld เลยเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีวิธีจัดการกับมันนิดนึงนะ เพราะว่ามันยังเป็นกล้องที่แบบถือ handheld ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมนะครับสำหรับคนที่เก่งๆแล้วถือนิ่งๆแล้วอันนั้นไม่มีปัญหานะครับ แต่คนที่เป็นมือใหม่เริ่มต้น ผมคิดว่าถ้าคุณจะถือถ่าย vlog เดินเที่ยวจริงๆ แล้วใช้กล้องตัวนี้ ผมแนะนำว่าลองหา gimbal สักตัวหนึ่งนะครับประกบคู่กับกล้องตัวนี้จะเหมาะสมที่สุดครับ มาถึงกล้องลำดับที่ 4 กันบ้างนะครับลำดับที่ 4 และ 5 เนี่ยผมให้คะแนนเท่าๆกัน อันนี้ผมบอกก่อนนะให้คะแนนเท่าๆกันนะครับเพียงแต่ว่าผมหยิบกล้องตัวนี้ขึ้นมาก่อนเพราะผมใช้บ่อยมากกว่า นั่นคือ Panasonic Lumix S5 Mark II ครับเป็นกล้อง mirrorless full frame ระดับเริ่มต้นสำหรับ Content Creator ซึ่งผมมองว่าตัวนี้คุ้มสุดๆตัวหนึ่งเหมือนกันครับ Panasonic Lumix S5 Mark II เนี่ยเป็นกล้องที่ทาง Panasonic พัฒนาใส่ระบบ Auto Focus ที่เป็น Face Detection มาแล้วนะครับซึ่งจุดด้อยของ Pana ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือเรื่อง Auto Focus แต่ข้อดีของ Pana เนี่ยคือไฟล์วิดีโอ ดีมากนะครับ แล้วก็กันสั่นเนี่ยดีสุดๆแล้วมั้งที่ผมใช้มา คือสามารถถือด้วยมือเปล่าได้แล้วก็ทำงานได้จริงนะครับ พอเป็นรุ่น S5 Mark II ตัวนี้เขาเปลี่ยนระบบโฟกัสที่เคยเป็น Contrast Detection อย่างเดียวนะครับ มาเป็น Face Detection ทำให้มันสามารถที่จะทำงานได้อย่างแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ มีความใกล้เคียงกับเจ้าตลาดหลายตัวเลยนะครับ ในส่วนของไฟล์วิดีโอเนี่ยเรียกได้ว่ายังทำได้เหนือชั้นในราคาที่โอเคนะครับ เหนือชั้นตรงนี้หมายถึงว่าผมใช้ไฟล์วิดีโอของเขานะครับจะเป็น 6K อัตราส่วน 3:2 และถ่ายเป็น Open Gate นะครับ คือเราสามารถที่จะ crop เป็นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนได้เลยในการถ่ายวิดีโอครั้งเดียวนะครับ เรื่องนี้ผมเคยพูดในช่องเจาะลึกของกล้องพานาไปแล้วนะ อันนี้เป็นกล้องที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดสำหรับผมในตอนนี้นะครับที่เป็นกล้อง mirrorless full frame นะครับ ในส่วนของคุณภาพไฟล์ก็เป็น 4K 422 10 บิตนะครับ แต่เป็นไฟล์แบบลองกรอบนะ ซึ่งผมใช้งานในคอนเทนต์ประเภท YouTube มาเนี่ยเรียกได้ว่าเหลือเฟือครับ ถ่ายงานแบบณตอนนี้จนไปถึงปี 2 ปีเนี่ยผมเชื่อว่ากล้องตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีด้วยนะครับ แล้วมันก็ราคาน่าจะแบบถูกลงเรื่อยๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการมาทางกล้อง full frame นะครับ แล้วก็แบบงบประหยัดจริงๆ ถ่ายวิดีโอได้ดีจริงๆเนี่ยผมว่ากล้องพานาก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดี แล้วก็ Panasonic เองนะครับเขามี third party นะครับเป็น Leica เป็น Sigma ด้วยนะครับทำให้กล้องตัวนี้มีเลนส์ทางเลือกเยอะเหมือนกัน นอกจากเลนส์ค่ายของพานาเอง ก็มีเลนส์ของทาง Sigma เองด้วยนะครับ คุณสามารถเลือกเลนส์ที่มีราคาถูก แล้วก็ทำงานได้ดีเหมาะสมกับงานของคุณได้ครับ ตอนที่ผมได้ราคาของกล้อง Panasonic มาเนี่ยคือราคาเต็มนะครับคือ 72,990 บาทนะครับ แต่ณตอนนี้ในงาน Big นะครับจะเหลือแค่ 56,942 บาทเท่านั้นไม่รวมของแถมยังไม่รวมกับโปรบัตรนะครับเรียกได้ว่าแบบคนที่ซื้อก่อนแบบผมเนี่ยติดดอยกันเลยนะครับแนะนำว่าไปดูที่งาน Big Camera ได้ครับในส่วนของข้อด้อยในกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II เนี่ยถามว่ามีไหมมีครับมีคือเรื่องระบบ Auto Focus นั่นแหละครับคือโฟกัสเขาดีมากๆแล้วแต่ถ้าใครเคยใช้กล้องของ Sony มานะครับหรือว่ากล้องที่แบบโฟกัสจิกๆหน่อยพานาอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกไม่โอเคนะครับแต่ผมเนี่ยเคยใช้กล้องพานาในช่วงที่มันแย่มาแล้วนะครับแต่ณตอนนี้มันดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับแต่สำหรับบางคนยังรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอก็เลยเป็นลำดับของกล้องต่อไปที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ครับอันดับที่5นะครับลำดับสุดท้ายเป็นกล้องที่ผมถืออยู่ในมืออยู่ตอนนี้ก็คือกล้อง Sony ZV-E1 นะครับที่จริงแล้วเขามีสเปคใกล้เคียงกันอยู่นะครับอย่าง Sony A7C Mark II อะไรพวกนี้แต่ผมคุ้นเคยกับ E1 ก็เลยหยิบ E1 มากกว่าถ้าเกิดคุณสนใจกล้องที่แบบเป็น A7C II อะไรเงี้ยสเปคใกล้กันก็สามารถดูเทียบเคียงกันได้ครับผมได้มีโอกาสมาใช้ Sony ZV-E1 เพราะว่าตอนที่ผมย้ายไปใช้พานาเนี่ยเลนส์ของผมยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับเพราะงั้นกล้องที่ผมยังมีระบบเดิมของผมอยู่เนี่ยก็จะเป็น Sony คือมีเลนส์ทุกระยะเลยก็เลยต้องใช้ Sony ZV-E1 บ้างนะครับตัว E1 เนี่ยมีข้อดีแทบจะไม่ต่างจากกล้องพานาเลยนะครับในการถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ 4K แล้วก็สีเป็น 420 10 บิต จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเลนส์เขามีให้เลือกเยอะนะครับ พอความเป็น Sony เนี่ยเขามีทั้งเลนส์ค่ายเลนส์นอกค่ายมีหมดเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าเกิดเป็น A7C Mark II ที่คุณเคยเห็นเนี่ยราคาเรียกได้ว่าแบบลดลงมาทุกรอบที่มีการจัดโปรโมชั่นนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นจุดเด่น แล้วก็เรื่องหนึ่งที่ Sony ทำได้เก่งกว่าค่ายอื่น คือเรื่องของระบบ auto focus ที่มันรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่กล้อง Sony เนี่ยหลายคนยังอยู่กับกล้องแบรนด์นี้เพราะว่า auto focus ของเขาดีมากจริงๆ คือแบบไว้ใจได้นะครับ คุณทำงานคนเดียวเนี่ยคุณสามารถที่จะปล่อยให้กล้องเนี่ยโฟกัสตัวคุณได้เลยในการทำงานนะครับ เป็นกล้องที่มีความโดดเด่นในเรื่อง auto focus อย่างมาก แล้วก็เรื่องของระบบกันสั่นนะครับ แม้ว่าของ Sony เนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับถึงของทางพานานะครับ แต่ปัจจุบันมีการพัฒนาในหลาย ๆ ส่วนได้ดีขึ้นมากนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการใช้งานกล้องเยอะหน่อย กล้อง Sony ZV-E1 เนี่ยสามารถที่จะใช้งานกันสั่นได้แบบแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะ ถ้าเกิดคุณมีประสบการณ์กับการใช้งานกล้องครับ โดยราคา Sony ZV-E1 นะครับ ถ้าเกิดคุณไปค้นหาเนี่ย คุณจะเห็นว่าราคาเต็มมันจะอยู่ที่ 77,900 บาทนะครับ และอาจจะเห็นราคาโปรจะอยู่ที่ช่วง 74,900 บาทนะครับ สามารถลองไปเดินดูตามงานกล้องเพื่อถามราคาโปรโมชั่นก็ได้นะครับ อันนี้ต้องลองดูนะ แต่ผมคิดว่าราคามันแอบแบบยังรู้สึกว่าดูสูงไปหน่อยนึงนะครับ แต่ผมเห็นจากช่วงที่คนเล่นโปรโมชั่นกันนะครับ เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งเป็น Sony A7C Mark II เนี่ยสเปคแบบใกล้ๆกันเลยนะครับ ราคามันจะถูกกว่านี้ ลองดูแล้วกันนะครับว่าชอบโปรโมชั่นตัวไหน แต่ของ Sony ZV-E1 เนี่ยผมชอบตรงที่กล้องของเขานะครับ มีขนาดที่มันเล็กแล้วก็พกพาสะดวกนะครับ ดูเป็นกล้องแบบคล้ายๆกล้อง compact เลยอะแต่มันเป็นกล้อง full frame นะครับ ถ้าประกบคู่กับเลนส์เล็กๆเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้สะดวก อันนี้ต้องดูแล้วกันนะครับว่าชอบตัวไหนนะ แต่ถ้าเรื่องราคาเนี่ยผมคิดว่ากล้อง Sony A7C Mark II เนี่ยราคาน่าจะถูกกว่าครับ แล้วก็ขอฝากด้วยกับงานกล้องของ BIG Camera Festival 2024 นะครับ มีหัวข้อว่า Creativity of Creator จัดวันที่ 2-8 เมษายน ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับ ซึ่งเป็นงานที่มีการจัดโปรโมชั่นเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องลดราคา เป็นเรื่องของเลนส์นะครับ มีอุปกรณ์เยอะภายในงานนะครับ แล้วก็มีการให้คำปรึกษาเรื่องของการจัดชุดเซตของสาย creator ด้วยนะครับ ยังไงถ้าว่างเนี่ยสามารถที่จะไปเดินดูได้นะครับ ไปสอบถามราคาโปรโมชั่นที่หน้างานได้ครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นของผมนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบอะไรยังไง หรือว่าคิดเห็นต่างยังไง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นด้วยเนาะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับกล้องเหล่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ CreatorSchoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้ครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงจนจบครับ สวัสดีครับ